ถ้าแนวคิดเปลี่ยนนะครับ การกระทำเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ชีวิตน้องเปลี่ยนเมื่อนั้นเลย คนสองคนเนี่ยเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่มีแนวคิดที่ต่างกันผ่านไป นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดผลลัพธ์ที่ต่างกันกับสองคนนั้นจริงไหม ในชีวิตประจำวันเลยคนสองคนเนี่ย คนทำงานก็ได้นะครับ ที่มีภาระมีรับผิดชอบนะครับ มีค่าผ่อนบ้านผ่อนรถแต่ว่ามีหน้าที่การงานอะไรที่เท่ากันเลยนะ มีฐานะทางการเงินที่เท่ากัน เงินเดือนเท่ากันอะไรทุกอย่างเลยนะครับ สองคนเนี้ยเจออยู่ในที่จุดจุดเดียวกัน แต่มีแนวคิดที่ต่างกัน คนแรกเนี่ยคิดว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จไม่ร่ำรวยแบบคนอื่นๆ แต่ว่าคนที่สองเนี่ยตั้งคำถามที่ก็คือ เราต้องทำยังไงให้มีแบบ คนที่ประสบความสำเร็จ เนี่ยเวลาผ่านไปนะครับ สองคนเนี่ย ได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันแน่นอน เพราะว่าการตั้งคำถามเนี่ยไม่เหมือนกัน แนวคิดไม่เหมือนกันนำมาซึ่งการกระทำที่ไม่เหมือนกันเช่นกัน คนแรกเนี่ยก็ จะวนอยู่นะครับ ชีวิตคือจะวนอยู่แบบนั้น ไม่ได้มีอะไรที่พัฒนาขึ้นส่วนคนที่สองเนี่ยจะหาอะไรทำเพิ่มตลอด มีความคิดใหม่ๆตลอด มีไอเดียใหม่ๆ มี งานใหม่ๆที่ทำตลอด ผ่านไป5ปี10ปีนะครับ คนที่2กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่าง เหลือเชื่อเลย แต่คนที่1เนี่ยกลับอยู่ที่เดิมกลับไม่ได้มีอะไรที่พัฒนาขึ้นเลยนะครับ แม้กระทั่งความคิดของเขา เพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่าการเตรียมตัวสอบก็เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น เช่นน้องสองคนนะเอาข้อสอบมาตั้งเหมือนกันปึ้งปึ้งสองชุดนะครับ ชุดเดียวกันเลย เป็นแบบเดียวกัน แล้วก็ทำนะครับ ได้คะแนนเท่ากันก็คือ IQ พอๆกันนะครับ แต่เกิดคำถามเกิดแนวคิดที่ต่างกัน คนแรกเนี่ยถามว่าทำไมเราได้น้อยทำไมเรา ถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขามันนำมาซึ่งอะไรนำมาซึ่ง การที่เขาจะไม่อ่านหนังสือ ทำอย่างอื่นนะครับทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อ่านหนังสือเพราะเขาคิดว่า ทำไปมันก็เท่านั้นทำไปก็คงไม่เก่งเหมือนคนอื่นๆแต่กลับกันคนที่สองเนี่ยเอ้ยเราต้องทำไงแบบคนอื่นให้ได้ เก่งแบบคนอื่นๆประสบความสำเร็จแบบคนอื่นๆใช่ไหมเขาก็จะหาไอดอลแล้วก็ทำตามครับ สรุปก็คืออะไรใน อันนี้เห็นไหมถ้าแนวคิดเปลี่ยนนะครับ การกระทำเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ชีวิตน้องเปลี่ยนเมื่อนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากแนวคิดทั้งหมด แนวคิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากเลยนะครับ เพราะว่าแนวคิดเนี่ยมันจะนำไปซึ่งการกระทำการกระทำเปลี่ยนก็อย่างที่บอกไปนะผลลัพธ์เปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยนก็ชีวิตเปลี่ยน วันนี้นะต้องปรับความคิดใหม่ เปลี่ยนว่าทำไมเราทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นทำยังไงให้เราทำได้ โอเคไหมนะครับ สุดท้ายแล้วพี่ก็อยากให้ลองไปคิดดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ แฟนเพจเตรียมทหาร .com ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผม ทำตามฝันครับ